สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะทำผัดกะเพรากุ้งค่ะ เป็นกะเพราแบบอนาถามากๆ เลยค่ะ เพราะเราไม่มีกะเพราจะใส่เนาะ ยายก็จะใส่ใบบาซิลิคุมค่ะ เป็นใบบาซิล ใบโหระพาฝรั่งเนาะ ก็เล็มๆ เอาจากกระถางแถวนี้แหละค่ะ อ้อเนาะแอะแยะแบบนี้เลยค่ะ อนาถามากๆ จริงๆ ค่ะ กระเทียมหนึ่งกลีบใหญ่ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวยายจะผัดลงไปหน่อยนึงแล้วก็จะตักออกค่ะ พริก 10 กว่าเม็ดค่ะ ก็จะหั่นหยาบๆ แบบนี้เลยค่ะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมเลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปจ้า เมนูรีบเร่งค่ะ ใส่รสดีไปเลยค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวค่ะ อุ้ย เค็มแน่ๆ เลย เค็มแน่ๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ กุ้งเราไม่จำเป็นต้องเอาสุกมากเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราแบบอนาถาค่ะ ผัดกะเพราไม่มีกะเพราค่ะ มาแบบเร็วๆ ไปแบบเร็วๆ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ